คำโบราณกล่าวว่า อดทนสักครู่คลื่นลมก็สงบ ถอยสักก้าวได้เป็นอิสระจึงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นได้ หากคนเราสามารถพินิจพิเคราะห์ความอดทนได้อย่างทะลุปรุโปร่ง การดำเนินชีวิตจะราบรื่นขึ้นมาก ความอดทนมิใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการสยบตนเองไว้เพื่อหัวเราะเป็นคนสุดท้าย ท่ามกลางการดำเนินชีวิต ทุกสิ่งที่เราประสบล้วนเป็นภาพแสดงออกของจิต เช่น หากมีคนดุด่าเราหนึ่งประโยค แล้วเราโกรธไปหนึ่งชั่วโมง เท่ากับเราได้ถูกดุด่าไปตลอดหนึ่งชั่วโมง หากเราโกรธตลอดชีวิต เท่ากับเราได้ถูกดุด่าไปตลอดทั้งชีวิต หากใจเราไม่มีคลื่นกระเพื่อม เท่ากับเรามิได้ถูกใครดุด่าเลย ดังนั้นภายนอกไม่มีใคร ทุกสิ่งล้วนเป็นภาพแสดงออกของจิตเราเองทั้งสิ้น อักษรจีนคำว่าอดทน คือมีดอยู่บนหัวใจ ดูคล้ายทำให้หัวใจมีรอยแผลมากมาย แต่อันที่จริง หลังจากปากแผลสมานกันแล้ว บริเวณนั้นจะแข็งแกร่งที่สุด นี่คือการเติบโต เมื่อคนเราอดทนได้ จึงไม่ถูกอารมณ์ชักนำให้ไหวเอนแล้วตัดสินใจเลือกสรรผิดพลาด เมื่อสามารถอดทนได้ จึงมีโอกาสปรับทิศทางและพัฒนาตนให้สมบูรณ์ อันที่จริง ทุกเรื่องที่ต้องอดทน ล้วนได้ร่วมสั่นสะเทือนกับสนามแม่เหล็กของตนแล้ว ดังนั้น บนเส้นทางแห่งการเติบโต สิ่งที่เราต้องเอาชนะมิใช่ความจริง แต่เป็นตนเอง ขอเพียงเราเติบโตแล้ว ทุกสิ่งจะได้รับการจัดระเบียบให้ราบรื่นและสลายปัญหาไปได้ คัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 69 มีข้อความเตือนสติ 3 ประการ บอกเราว่า ความอดทนและการยอมถอยให้ คือพลังแห่งการเจริญเติบโตที่สงบเงียบ มีเพียงผู้ที่ยอมเสียเปรียบ เป็นฝ่ายยอมถอยให้ และมีความรักเมตตาเท่านั้นที่สามารถสร้างดินแดนแห่งความผาสุกได้ นี่คือคุณสมบัติของฟ้าดิน คุณสมบัตินี้สามารถสลายการผุความคับแค้นใจทั้งปวงได้ เป็นมูลรากที่กำหนดว่าจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว และจะเจริญหรือเสื่อมถอย นี่คือโฉมหน้าที่เป็นจริงของชีวิต ข้อความเตือนสติประการที่หนึ่ง พิชัยสงครามว่า ไม่รุกรบก่อนยินดีตั้งรับ ไม่รุกคืบหน้ายอมถอยร่น นี่ก็คือมีการปฏิบัติการแล้วแต่ดูเหมือนไม่มี ชูแขนให้บุกเข้าโจมตี แต่ดูเหมือนไม่ได้ชู บุกตีศัตรูเหมือนไร้ศัตรู มือถืออาวุธ แต่ดูเหมือนไม่ได้ถือ วิถีแห่งการแพ้ชนะ เมื่อมองจากหลักเกณฑ์ทางสังคม ตัดสินจากกำลังทหารว่ามีมากน้อย หรือมีกลยุทธ์แยบยลเพียงใด แต่หากมองจากกฎธรรมชาติ จะไม่อาศัยกำลังทหารที่มีรูป อาศัยเพียงความประพฤติและคุณธรรมที่ไร้รูป กฎธรรมชาตินั้นไร้อัตตา สิ่งที่แสดงออกมาคือความอ่อนน้อมถ่อมตน ถอยอยู่หลังและให้อภัย แม้ไม่มีการร้องขอหรือแย่งชิง แต่สรรพสิ่งล้วนมิอาจเหินห่างจากกฎได้ เพราะกฎธรรมชาติให้คุณโดยไม่เคยเป็นพิษภัยเลย มวลชีวิตล้วนต้องการและพึ่งพา ดังนั้นจึงไม่มีวันเกิดความคิดแย่งชิงกับกฎธรรมชาติเป็นแน่ ผู้มีเต๋ามีคุณธรรมเดียวกับฟ้า ดูคล้ายอดทน ยอมถอยให้และไม่แย่งชิง อันที่จริงในจิตของเขามีทั่วหล้าและเมตตาต่ออาณาประชาราษฎร์ ในดวงจิตมิได้รู้สึกว่าต้องบังคับตนเองให้อดทนและยอมถอยให้ สำหรับเขาแล้ว ไม่มีการจัดวางกำลังสู้รบของกองทหาร ไม่มีแขนที่ต้องชู ไม่มีศัตรูที่ต้องโจมตี และไม่มีอาวุธที่ต้องถือ เพราะเขาเคารพยำเกรงเต๋า ให้เกียรติผู้คน ระมัดระวังตนเอง และทำงานอย่างตั้งใจ ผู้ที่เป็นศัตรูกับเขา ล้วนยอมจำนนต่อคุณสมบัติที่ให้อภัย โอบอ้อมอารี และมีกำลังทหารหาญอันแข็งแกร่งของเขา สุดท้าย เขาจึงใช้จิตที่มิบังอาจฝ่าฝืนกฎธรรมชาติ แต่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับกฎธรรมชาติ ตลอดจนทั่วโลกไม่มีใครเป็นศัตรูกับเขาได้อีก การยอมถอยให้เช่นนี้ คือการแสวงหาความก้าวหน้าที่สร้างความสำเร็จให้ชีวิตได้รวดเร็วที่สุด ข้อความเตือนสติประการที่สอง ประมาทข้าศึกมีภัยมหันต์ ดูหมิ่นข้าศึกจะสูญเสียของวิเศษ การประมาทข้าศึกมีที่มาจากความทะนงตนว่ายิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นโรคบ้าระห่ำที่เกิดจากจิต หากจิตป่วยแล้วชีวิตย่อมต้องพ่ายแพ้ไปด้วย ในประวัติศาสตร์ ผู้ที่นิยมทำสงครามจำนวนมากคิดไปเองว่าประวัติศาสตร์คืออัตชีวประวัติของผู้ชนะ ขอเพียงใช้กำลังทหารบดขยี้ได้ นอกเหนือจากนี้ย่อมทำได้ทุกสิ่งตามต้องการ ในความเป็นจริง เพียงแค่เริ่มต้นทำสงคราม มนุษย์ก็ได้เดินเข้าสู่ที่นั่งของฝ่ายจำเลยแล้ว สิ่งที่รอคอยเขาอยู่ย่อมเป็นการพิจารณาตัดสินสองชั้นทั้งทางประวัติศาสตร์และกฎธรรมชาติ ผู้ที่ใช้กำลังโดยง่ายนั้นไม่เข้าใจกฎจักรวาล นี่คือการแสดงออกที่โง่เขลา สงครามคือสิ่งที่โหดร้ายและมีผลลัพธ์ที่น่าเวทนา การปล่อยให้ทหารและประชาชนต้องเสียสละเลือดเนื้อคือไร้ความเมตตา การทำให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายคือไม่ประหยัด และการใช้กำลังรังแกผู้ที่อ่อนแอคือการไม่อ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อขาดของวิเศษสามสิ่งของกฎธรรมชาติทั้งหมด อาทิ ความรักเมตตาประหยัดและอ่อนน้อมถ่อมตน ยามสู้รบย่อมพ่ายแพ้ ตั้งรับย่อมถูกตีแตก ในยามปกติคือเหินห่างจากจิต คุณธรรม วัตถุและผู้คน หากคนเราไร้เต๋า ก็เปรียบเสมือนการขุดรากถอนโคนตนเองออกจากดิน สุดท้ายจึงเหลือเพียงเส้นทางสู่ความตาย ข้อความเตือนสติประการที่ 3 สองทัพประจันหน้ากัน ฝ่ายรันทดมีรักเมตตาและเป็นธรรมย่อมกำชัย แม้สิ่งที่ท่านเหลาจืออธิบายจะเป็นกฎของสงคราม แต่สิ่งที่เปิดเผยคือความสัมพันธ์ของกฎแห่งกรรมในมิติที่สูงกว่า เมื่อทั้งสองฝ่ายประจันหน้าด้วยกำลังที่ใกล้เคียงกัน ใครจะชนะได้ ใครที่ได้รับความสงสารและได้รับการสนับสนุนฝ่ายนั้นย่อมชนะ เพราะฝ่ายรันทดในที่นี้มิได้หมายถึงอารมณ์ที่เศร้าโศกหรือการสูญเสียขวัญกำลังใจ แต่หมายถึงความรันทดใจของผู้นำการทหารที่มีความรักเมตตาเมื่อเห็นการสูญเสียชีวิต เขาเกิดความรันทดใจ เพราะถนอมรักทุกชีวิตโดยไม่แบ่งแยกว่าเป็นพวกของตนหรือผู้อื่น เขาดำรงอยู่เพื่อปกป้องมวลชีวิตทั่วหล้าแทนฟ้า ดังนั้น แม้ว่าเขาจะมีกำลังทหารอันแข็งแกร่ง แต่จะไม่เป็นฝ่ายก่อปัญหา ทั้งยังกลับพยายามอดทนและยอมถอยให้ เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายของฝ่ายต่างๆ คนเช่นนี้จึงได้ใจประชาชนและทำให้ศัตรูยอมจำนน ด้วยเหตุนี้เมื่อทั้งสองทัพประจันหน้ากัน แล้วเขาสามารถได้ชัยนั้น ใครเป็นผู้ช่วยเหลือเขา คือความรักเมตตาในตัวเขาเอง ที่ทำให้เขาใช้ความสงบสยบการเคลื่อนไหว ใช้ความเมตตาสยบความรุนแรง ใช้ความรักทำให้โลกหวนคืนสู่ความปรองดอง นี่คือพลังของเต๋าที่ไม่มีใครเป็นศัตรูได้ ผู้ที่ทำงานใหญ่สำเร็จย่อมต้องอดทนได้ ความอดทนมิใช่การกดหรือระงับ แต่คือการมีเป้าหมายที่แจ่มชัด มีการเตรียมความพร้อมระยะยาว และมีจิตที่รอคอยได้ ดังนั้น ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับสิ่งใด เมื่อเปรียบเทียบกับอุดมการณ์ที่ตนต้องการให้ปรากฏเป็นจริงแล้ว เขาจึงมองว่านั่นคือชั้นเรียนเพื่อการเติบโตและไม่ต่อต้าน ผู้อื่นรู้สึกว่าเขากำลังอดทน ในความเป็นจริง เขาถือว่าทุกสิ่งที่ประสบล้วนเป็นของขวัญ จึงดูดซับประโยชน์จากสิ่งนั้นและพัฒนาตนให้สมบูรณ์ ความอดทนและการยอมถอยให้คือพลังแห่งการเจริญเติบโตที่เงียบสงบ ต้นไม้ใหญ่ยืนสูงตระหง่านย่อมต้องผ่านมรสุมมาอย่างโชกโชน ผู้ที่อดทนได้จึงมีโอกาสหลีกเลี่ยงบ่อเกิดของภัยพิบัติ จึงมีความสามารถเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอนได้ และมีทุนสั่งสมคุณธรรมหนาแน่นไว้ได้ ความอดทนคือการฝึกฝนหลอมหล่อทางจิต เมื่อสมปรารถนาสามารถอดทนต่อความคิดว่าตนยิ่งใหญ่และถูกต้องได้ เมื่อไม่สมหวังสามารถอดทนต่อความเสียใจในความผิดพลาดของตนได้ ผู้ที่อดทนได้มิได้จงใจอดกลั้น แต่คือการมีสมองที่เชาว์วัยและมีจิตที่รักเมตตา สามารถเข้าใจกฎแห่งกรรมของความดีความชั่วในโลกได้ ดังนั้นจึงมีความมั่นใจที่สุขุมเยือกเย็น ความอดทนมิใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการสยบตนเองไว้เพื่อหัวเราะเป็นคนสุดท้าย ทุกสิ่งที่เราประสบในชีวิตล้วนเป็นสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจ ผู้ที่แสวงหาแสงสว่าง สุดท้ายย่อมเปล่งปลั่งสว่างไสว เนื่องในโอกาสวันชาติจีนที่จะมาถึงนี้ ขอมอบคำอำนวยพรของข้าพเจ้าไว้ดังนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีสิริมงคลเต็มเรือน พรอันประเสริฐทั้งหลายมาเยือน ขอให้ประเทศจงเจริญรุ่งเรือง สงบสุขและมีสิริมงคล ขอให้แสงสุริยันจันทราสาดส่องไปทั่วโลก ทั่วทุกสารทิศ สันติสุข